สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอีฉันอีกแล้วนะคะ Good morning โดบโดยูโทรนะคะ กับเลยาชาแนลชนีมีช่องสารเนียยืนหนึ่งพี่น้อง ตื่นขึ้นมา ที่จริงอยากขึ้นตั้งแต่เมื่อคืนนี่ละตั้งแต่เที่ยงคืนพุ่นละแต่แบบว่าเกรงใจนะนะเกรงใจ เดี๋ยวคนก็สิว่า โอ๊ยเลยาบ่สร้างเวียกทำงานตี คือสอดซองเบิงคักแท้อีหยังประมาณนี้เอาเอายังว่าเมื่อวานวันอาทิตย์เนาะจันเนาะแล้วฉันก็เป็นคนว่างงานหรือเปล่าไม่รู้ ถ้าไม่ว่างก็ลูกค้าโทรมาเลยาทำงานไหมเออ อยู่ที่อารมณ์เพราะชอบเสือกมากกว่าไง เออ เอาตรงๆไหมนี่พี่น้องอ๋อก่อนอื่นลืม ลืมทักทาย Vous parlez français Comment ça va Ça va bien ใช่ไหมคะ Vous parlez français Comme ci comme ci comme ça วัดดีว่าวได้บลาไปฝรั่งเศสน่ะนะสาวเขาเรียกอะไรนะ แคปชั่นว่าไงนะอะอะไรนะ อยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหนมีแพรวอยู่ที่นั่นมีซันเหรอ จ้า ขอให้มีแฮมความสุขนะจ้า เออ Comment allez-vous ว่าเป็นบออืม Comment ça va Ça va bien สบายดีเนาะก็คงสบายแหละ แหม อืม อิ่มจังตังอยู่ครบนี่ตรงไหนก็ happy ใช้ชีวิตกิ๊บเก๋เนาะอ่าว่ากันไปจากแคปชั่นเมื่อคืน ถ่ายรูป kiss กันหน้าหอไอเฟลวัตตี อันถ้าเป็นบ่ได้อิสาเลยเนี่ย แต่ว่าพี่น้องเฮ้ยผู้ลังคนเพิ่นบ่มักข่อย เออ หรือว่าว่าจังใดอันเพิ่นก็สิว่า โอ๊ยบ่มักเขาคือตามเบิ่งข่าวคักแท้เนาะเอาอีอันเนี่ยก็ฉันสาระแนมาเว้าสู่ผู้เขามักฟังเนาะเออแล้วฉันก็มักมักเบิ่งพร้อมเบิ่งหยังก็สิได้เผือกเผือกก็ได้มาเว้าต่อแต่เป็นคนมักเว้าพื้นเนาะก็ยังว่าสาระแนยืนหนึ่ง You ไม่ get my slogan เหรอจ๊ะใช่ไหมเออ โอ๊ยไฟก็ได้ เออ เอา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 เขายิ่งถามว่าเขายิ่งว่าฉันไม่ตัดต่ออยู่จะตัดต่อทำไมล่ะ เพราะว่าขี้เกียจไง เออ เพราะว่า you ต้องเข้าใจสถานการณ์ในการเว้าพื้นคนเด้อเว้าพื้นคนเนี่ย มันต้องฝ่าวเว้าฝ่าวลงเด้ถ้าว่าสันบ่ได้อารมณ์ตัวพี่น้อง เออ เพราะฉะนั้นไฟมันเป็นเซ็นเซอร์เนาะ มันก็จะดับดับ เออ แล้วทีนี้ อันเจ้าสังเกตว่าเขาไปรับกันหนาสนามบิน โดยปกติฝรั่งหรือว่าอะไรคนรักกันใช่ไหม เวลาเขาไปรับกันโอเคเขา hug อยู่เขา give a hug แล้วก็ก็คิดกันอย่างนี้ แต่อันนี้นะ เหมือนคุณแม่ <laughs> คุณคุณแม่ไปรับคุณลูกกลับมาจาก holiday camp จาก summer camp อะเนาะเออ อ่า ถ้าเป็นฝรั่งนี่บอกเขาบู๊กันวาบยังแต่สิกระโดดขี่กันหัวตัวด้วยวิธีคนรักกันเนาะ คิดอย่างนี้เลย อันนี้คุณแม่ไปรับรับลูกกลับจาก summer camp นะคะ อะไรประมาณนี้เนาะเออ แล้วจะบอกอีกเรื่องหนึ่งเรื่องนี้ผ่านไปพอหอมปากหอมคอพี่น้องว่าอย่างว่าตี ที่จริงไม่ได้อยากไอ้นี่นะอีนี่นะ ไอ้ แก๊งอันนี้ต้องขออนุญาตยืมยืมคำคุณแม่มาดามนะคุณแม่มาดามดามอีกคนนึง อันบ่อยากกัดแสดอกอันช่องหากินมาเจอกันนี่ ไอ้แก๊งลูกศิษย์พ่อใหญ่อันคู่หัวหลานน่ะนะ เพิ่นโพสในเพจว่าเพิ่นก็คือนั่งก็คือไปแคปไอจากที่ว่าคล้ายๆว่า คอมเมนต์ของ เอฟ ซี ทั้งหลายมาคอมเมนต์นะอย่างเช่นคำว่าอะไรวะ หัดมีลูกของตัวเองไม่ต้องไปเติมเต็มพ่อที่เขา พ่อเขาก็มีและรวยด้วยจังสิเนาะ เอฟ ซี ว่า อ่าพ่อของเขาก็มีอยู่ค่ะและพ่อของน้องก็รักน้องมากด้วยค่ะคงไม่ต้องการเพราะน้องก็รักพ่อของน้องมากเหมือนกันว่าซั่นไม่แล้วก็อีกคนหนึ่งก็บอกว่าไม่ต้องมาสร้างภาพให้คนอื่นเขาเห็นใจหรอกอยู่เฉยๆนิ่งๆเดี๋ยวก็ดูดีเองก็คือหมายถึงอัน ว่าที่ผัวนั่นแหละเออ พ่อแท้ๆเขาไม่ได้ทิ้งนะคะไม่สมควรใช้คำว่า ขอมาเติมเต็มนี่บานนี้ประเด็นมันอยู่ตรงไหนประเด็นมันอยู่ตรงอีอันนี้พี่น้องอย่าให้ว่าถกขั้นเขียวคอยแห้งว่าไปตะสั่งอยู่ ทุกคนควรเห็นใจทุกคนควรให้โอกาส ยังไงพระเอก ติดก็เป็นคนรักของพอพอแม่ของสองเต้า เห็นใจที่อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวนะโอ้ขออภัยคำไม่สุภาพกินกาแฟก่อนเดี๋ยวจูนสมองแป๊บหนึ่งนะคะ เห็นใจในฐานะคนรักของพอพอเพราะพอพอเป็นแม่ของสองเต้ามันเกี่ยวกันตรงไหนสติค่ะสติถ้าสติไม่มีก็รับยาโรงพยาบาลศรีมหาโพธิ์อยู่ขอมอลอบ่แม่นบ่สาวกอขอมอลอนี่ เป็นคนรักของแม่สิเป็นหยัง แล้วมันเกี่ยวหยังกัน สองเต้าเขาก็มีพ่อของเขา เออ ไม่ต้องมาสารแหนสั่งสอนให้เขาหรอกโอ้ยอีพี่บ่าอืมบอกซะเถอะ ฮ่ามึงแล้วก็เขียนว่าอย่างอีก ทุกคนควรให้โอกาสยังไงพระเอกซอเขาก็เป็นคนรักของพอพอแม่ของสองเต้าเพิ่นว่าน้องซอเข้ามาเติมเต็มความเป็นพ่อให้กับนรตและตก ไม่ต้องสารแหนเติมเต็มค่ะพ่อเขาเติมเต็มทุกสิ่งทุกอย่างอยู่แล้วไม่ว่าการศึกษาการเงินการเลี้ยงถ้าเขามีเวลาเขาก็เลี้ยงดูเอาใจใส่มีความสุขค่ะไอ้นี่น่ะเหรอ แม้กระทั่งจำไม่ได้เหรอเจอขี้ในแพมเพิร์สก็ยังเหม็นเว้ยสภาพให้มันเอาชีวิตมันหลอดก่อนเศร้าเกาะมูแดกซะก่อนค่ะ เออนะคะทำมาหากินเองเป็นก่อนค่อยมาหาเติมเต็มคนอื่นไม่ต้องไปเติมเต็มลูกชาวบ้านค่ะเออนะคะ สารแหน่บ่ต้องมาสอนชาวบ้านเขานะคะ อันซึ่ง น้องซอน้องซอเข้ามาเติมเต็มความเป็นพ่อให้กับน้องนรตและตก ถึงแม้จะไม่ใช่พ่อแท้ๆพ่อเขายังมีชีวิตอยู่ค่ะพ่อเขายังไม่ตุยไม่ต้องเติมเต็มค่ะน้องเขาไม่ได้ขาดค่ะ ถ้ารู้ว่าน้องจะขาดก็ส่งเขาคืนพ่อเขาแค่นั้นค่ะจบนะคะ เขาก็ช่วยดูแลลูกๆของแม่พอ มึงสิบ่ซอยดูแลปานใดเงินสูบสีดูดไปหั่นน่ะนะ กูว่าแม่น กูว่าสันขออภัยเด้อพี่น้อง คันเขียวเนาะ อันมันใส่ในภาพลักษณ์ของอีคนเขียนนี่ทำท่าเป็นคนดีนี่ดัดจริตเออ สิบ่มาซอยดูแลจังไดเป็นหยังสิบ่อยู่ดูแลอยู่เฮือนเขาบ้านเขา เงินสิซื้อบ้านซื้อซองมาแต่ไสมาแต่พอเขาหามาไว้อย่าให้กูเว้าซะสู โอ้ยอีปอบปึกใหญ่หลวงเอ้ย อันเงินดูดไปนั่นน่ะนะจ้างพี่เลี้ยงได้อีกร้อยปลายสิบสามคนผู้ตัวเป็นหยังสิบ่ดูแล อันเอาเป็นสาจ๋ายางน้ำกลรวยๆใส่ยูนิฟอร์มผึ่งก็ได้ตัวอย่ามาแสดงความคิดเห็นกำดากปึกๆจังซี่บ่ต้องไปโพสต์ อันสี่ส่องให้ไผเขาออนซ่อนน้ำดอกว่าให้เปิดโอกาสพ่อเป็นคนรักของแม่พอ รักกันที่อื่นค่ะไม่ใช่ธุระที่ฉันจะไปเข้าใจด้วยจ้ะเออไม่ต้องไปเติมเต็มค่ะพ่อคุณพ่อน้องเขายังมีชีวิตอยู่ค่ะเขาไม่ได้ขาดหายอะไรให้ลูกเขาเขาเติมเต็มให้ลูกเขาเสมอลูกเขามีความสุข happy เธอไม่เห็นเลยจ้าเมื่อวานแหกตาดูด้วยจ้าเพราะเขายืนพึ่งด้วยลำแข้งตัวเองนะคะพ่อเขาสามารถหารายได้ได้แบ่งความสุขได้พ่อเขา manage เวลาได้อันนี้ยังโอ้ยไก่กาอะไรเล่ขี้หมูขี้หมาขี้ไข่บ้านในหลอนอยู่ ให้เว้าซะขี้ไข่บ้านในหลอนย้อนยังวัตี หากินก็ยังบ่กุมปาก มะกอสนี่เถ่ากินซื่อๆ เอออย่าให้เว้า ถ้าปึกปันนี่บ่ต้องสารแหน่ออกมา โพดให้คนเอ็นเอียงนะคะ สกขมลนี่ แก่งศูนย์มันมีแต่ปึกปึกกูบ่อยากสิเว้า นาย ลูกศิษย์บักคู่หัวล้านนั่น สั่งเว้ย ไปพี่น้องเจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวสิของขึ้นเดี๋ยวเริ่มปิดแล้วเริ่มปิดแล้วเอาเอากาแฟสงบลงก่อนนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย